วันนี้ก็คือนั่งทำงานปกติเตรียมแพ็คของให้ลูกค้า ลูกค้าบางท่านโอนมาแล้วก็แพ็คบางท่านสั่งรายการไว้แล้วอีกวันสองวันโอน ก็แพ็ครอไปก่อน คร่าวๆเราจะมีรายการของลูกค้าคนแรกเอาอันไหนก่อนดี อันนี้ก่อน เอ๊ะ มีอีกแผ่นหนึ่งนะ ที่จดไว้จำได้ว่ามีสี่แผ่นอะเอาไปไหนก่อนแล้วกัน เริ่มจากคนแรกก่อน คนแรก คนแรก มหาราชน้อยหนึ่งดอก พระผงบาทศิวลี พระผงบาทศิวลีหนึ่งคู่ ขาวหนึ่งดำหนึ่ง พระขุนแผนหลวงพ่อเกาะ พระทุกองค์ที่คัดมานี่คือพี่อ้อยส่อง ส่องเลือกให้หมดแล้วนะ ส่องว่าองค์สวยๆ อันนี้กล้องประจำตัว ส่องอีกเที่ยวก็ได้ ขุนแผนหลวงพ่อเกาะสีไหนจะสวยกว่า ลูกค้าบอกว่าพี่อ้อยเลือกให้ได้เลย เอาองค์ที่มีหน้ามีตาหน่อย พี่อ้อยดูแล้วสีชมพูองค์นี้ หน้าตาชัดกว่าสีขาว เพราะฉะนั้นเลือกสีชมพูให้ลูกค้า รายการต่อไป ขุนแผนหลวงพ่อเกาะแล้วมหาราชน้อยหนึ่งดอก พระผงบาทศิวลีหนึ่งคู่ ขุนแผนหลวงพ่อเกาะหนึ่งองค์ พระกิ่งประภามณฑลของหลวงพ่อทรง องค์นี้เลือกมาให้แล้ว พระเกรงประภามณฑลคือองค์นี้ มีของสมนาคุณพิเศษให้ด้วยหนึ่งองค์ คือสมเด็จชนะของหลวงพ่อชำนาญ องค์นี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากับด้านหลัง อ่ะ ทีนี้เรามาแพ็กกัน เดี๋ยวเอาอะไรมารองสักนิดนึง จะได้ไม่โดนหน้าพระองค์อื่น แพ็คให้สวยๆ เพราะว่าพระกับเครื่องรางหลายรายการบางทีก็ไม่ได้มีกล่องใส่มาให้จากวัดนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะต้องแพ็คให้สวยๆ เราก็จะมีซองใส่ให้ลูกค้า ส่วนอันไหนถ้าเราหากล่องใส่ให้ได้ เราก็จะใส่กล่องให้ด้วยนะคะ กรรไกรอยู่ไหนจ๊ะ เป็นขุนแผนรุ่นแรกหลวงพ่อเกาะ สติกเกอร์ thank you ลูกค้า สติกเกอร์ thank you ลูกค้าต้องเข้าแล้ว ตัวขุนแผนหลวงพ่อเกาะองค์นี้นะคะ เขาไม่ได้มีกล่องมาจากวัด ทีนี้เนี่ยองค์พระเป็นเนื้อผง เราก็จะต้อง packing ให้ดีหน่อย เราก็จะหากล่องที่มีความแข็งแรงนิดนึง ใส่ให้ลูกค้า ดูกันเพลินๆนะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แค่ให้เห็นว่าในแต่ละวันน่ะพี่อ้อยทำอะไรบ้าง ทำงานให้ลูกค้า กล่องอันนี้ก็ถือว่าถือว่าใส่ได้พอดี อย่างเงี้ยก็จะรักษาเนื้อผ้าผงองค์เนี้ย ไม่ให้มีรอยกระเทาะ ไม่ให้มีความผิดพลาดจากขนส่งต่างๆ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่า พนักงานขนส่งเขาจะส่งของให้เราอย่างเบามืออย่างนุ่มนวลหรือไม่นะคะ แล้วพี่อ้อยก็ต้องแพ็คให้ดีที่สุด เวลาพระถึงมือลูกค้า ก็จะได้ยังคงสภาพสวยงาม เหมือนที่พี่อ้อยคัดให้ทุกประการ พอใส่กล่องแบบนี้ก็แข็งแรงละ ติดเทปซะหน่อย เพิ่มความแข็งแรง เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยขุนแผนรุ่นแรกหลวงพ่อเกาะองนี้ก็แข็งแรงแล้วเวลาส่งไปพี่อ้อยห่อ bubble อีกทีใส่กล่องอีกสบายสวยงาม อย่างอย่างบางองค์อย่างอ่ะเนี่ยให้ดู อย่างพระผงบาทศิวลีของหลวงพ่อชำนาญคู่เนี้ยก็ไม่มีกล่องเช่นกัน พี่ก็จะใช้วิธีห่อเนี่ยใส่ซองให้สวยงาม ใส่ซองให้สวยงามแบบนี้นะคะ พอใส่ซองใสๆแบบเนี้ย มันก็จะดูสวยกว่าถุงซิปธรรมดาทั่วไป ดูใสดูสวยเห็นองค์พระที่เห็นเป็นคราบๆแบบนี้ก็คือแช่น้ำมนต์มานะคะ เป็นพระผงบาทศิวลีที่แช่น้ำมนต์มีสีขาวกับสีดำพี่อ้อยก็แบ่งให้ลูกค้าไปเป็นคู่นะคะ สติกเกอร์ thank you ลูกค้า ในทุกการ packing เนี่ยเรานอกจากจะติดสติกเกอร์แสดงความขอบคุณลูกค้าแล้วพี่อ้อยก็ขอบคุณจากใจทุกองค์ทุกทุกชิ้นทุกตะกรุดทุกดอกทุกสิ่งอย่าง ไปพร้อมกับสติกเกอร์ thank you นี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆอ่ะหลังจากอย่างนี้แล้ว เราห่อใส่ซองสวยงามเลยใช่ไหมคะ ก็จะต้องห่อ bubble ให้ค่อนข้างหนานิดนึง ด้วยเนื้อพระเนี่ย เป็นเนื้อผง เราก็จะมีเราเตรียม bubble ไปแล้วแหละ ให้ดูว่ากว่าจะห่อพระผงแต่ละองค์นั้น เราทำด้วยความเรียบร้อยประณีตบรรจง เพราะเราเป็นคนเรียบร้อยนะคะ พี่ว่าเป็นคนเรียบร้อยค่ะ นี่หนึ่งชั้นแล้วนะคะ พระองค์ละไม่กี่ร้อยนี่แหละค่ะ แต่ packing แบบอลังการมาก การกระแทกแล้วการกระแทกอีก พระที่ฉันส่งให้ลูกค้าทุกคนจะต้องสภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงามเป็นอย่างยิ่งห่อชั้นที่สอง แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีห่อรวมในแพ็คที่สามชั้นที่สี่ต่อไปนะคะ อันนี้สององค์ ห่อต่อห่อต่อ นี่อันนี้ไม่พอละ เอา bubble แผ่นใหม่มา เรามี bubble ตัดไว้รอเยอะค่ะ แต่ละวันก็เนี่ยอยู่บ้านทำงานเพลินๆไป ดูหนัง ฟังเพลง คุยกับลูกค้า วันไหนไม่ได้คุยกับลูกค้า ก็จะเหงาเหงาหน่อย ว่างๆ ใครไม่มีอะไรทำก็ทักมาคุยกับพี่อ้อยได้นะคะ <laughs> คุยกันเพลินๆดีกว่าอยู่เงียบๆเหงาๆไม่มีอะไรทำบางทีเนาะวัยพี่อ้อยมันก็เหงาๆหน่อย ถ้าให้อยู่เฉยๆทั้งวันไม่ได้คุยกับใครเนี่ยโหยแย่เลย อันนี้ได้คุยกับคนนั้นนิดคนนี้หน่อยน้องคนนู้นทักมาคุยพี่คนนั้นมาคุย อันนี้นั่นว่าวันนั้น คุณอ้อยเจอกันที่งานลอยกระทงไม่เจอกันตั้งนานลงจากรถมาอะไรว่าไปนะ คุยไปเรื่อยอะค่ะพี่ พี่อะเป็นคนสายตาสั้นนะ ถ้าบางทีใครเจอแล้ว เอ้ย พี่อ้อยไม่เห็นน่ะ ไม่เป็นไรนะ เห็นเลยว่าถ้าพี่อ้อยไม่ได้ใส่แว่นตาคือมองไม่เห็นนะ มองไม่ชัดไม่รู้ใครเป็นใคร ทักก่อนได้เลย เจอที่ไหนก็ทักได้นะ นี่ นี่อันนี้เป็นตะกรุดแล้วก็แพ็คแบบนี้ ตะกรุดเราก็ต้องห่อ bubble ก่อนแล้วค่อยไปห่อใหญ่อีกทีนึงนะคะ สวยงามทุกดอกทุกชิ้น ห่อไปห่อไปอย่าให้บางห่อให้หนาเข้าไว้ อันนี้สำหรับลูกค้าท่านเดียวนี่ยังห่อไม่เสร็จเลยนะคะ กิ่งประภามณฑล กิ่งประภามณฑลนี่ของหลวงพ่อทรงวัดสาราดินค่ะ องค์ไม่ใหญ่ขนาดกำลังดี เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ องค์สักแค่นี้นะคะเดี๋ยวก็จะห่อประมาณนี้แหละเออมองไม่เห็นอ่ะ ไม่ชัดอ่ะ อ่า พอเห็นเนาะ พอเห็นไหมคะ นี่ นี่สำหรับลูกค้าหนึ่งท่านยังไม่เรียบร้อยเลยนะ ติดสติกเกอร์ thank you พี่ก็จะมี thank you ในใจไปด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลย ทุกชิ้นทุกองค์นี่คือส่องให้แล้วเลือกให้แล้วนะของลูกค้าหนึ่งท่านนี่คือรายการที่ลูกค้าสั่ง มีตะกรุดมหาราชน้อย เราต้องทวนอีกรอบหนึ่งพระผงผ่าสีบลีหนึ่งคู่ ขุนแผนหลวงพ่อเกาะหนึ่งองค์ แล้วก็อันนี้อะไรพระกิ่งประภามณฑลหลวงพ่อทรง ส่วนสมเด็จชนะองค์นี้เป็นของขวัญเป็นของสมนาคุณพิเศษ ให้ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณอย่างยาวนาน ของขวัญของฝากของแถมจะเรียกว่าอะไรก็ตามนะคะ พี่อ้อยก็ packing ให้อย่างดีเหมือนกัน ห่อให้อย่างหนาเหมือนกัน นี่ ก็ห่อ bubble หนาๆไปเลย ห่อแล้วห่ออีกห่ออีกห่อแล้วปิดหัวปิดท้ายให้ดีค่ะ เทปเรามีเยอะ bubble เรามีเยอะไม่ต้องเสียดายค่ะห่อไปเลย ถ้าเราห่อแบบนี้คือเราเผื่อพื้นที่ไว้แล้วใช่ไหมคะเราก็ห่อหัวห่อท้ายให้กันกระแทกให้เราด้วย เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็จะต้องไปห่อเป็นห่อใหญ่อีกทีหนึ่ง อันนี้คือของลูกค้าหนึ่งท่านท่านแรกเธอก็แพ็คอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปใส่ bubble ห่อใหญ่อีกหนึ่งรอบ อันนี้กล้องประจำตัวเอาไว้ส่องพระเลือกพระให้ลูกค้า มีคนนี่นานมากแล้วยี่สิบปีได้แล้วมั้งนี่ค่ะสำหรับหนึ่งท่านพี่ก็จะเอาชื่อลูกค้าใส่ไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแพ็คห่อใส่กล่องไว้ก่อน อันนี้เราแพ็คไว้เรียบร้อยอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะต้องไปแพ็คใส่กล่องอีกครั้งหนึ่งตอนแพ็คใส่กล่องเสียงดึงเทปมันจะค่อนข้างดังไม่ได้แพ็คให้ดูเนอะเดี๋ยวเสียงมันจะรบกวนพอดูแล้วเราจะรู้สึกรำคาญสำหรับลูกค้าหนึ่งท่านนี่คือเรียบร้อยแล้วค่ะ